เอาไม่อยากขึ้นรถ อยากขึ้นอย่างอื่น
ขึ้น ขึ้น ขึ้นสิ
อ่ะ ขึ้นแล้ว อาจูน ค้างให้ฟังหน่อย วันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมาแนะนำนะครับผมนี่นะผมเว็บ ที เอช Shop สำหรับใครที่เติมเกินสองร้อยบาทนะครับเพิ่มโอกาสสุ่มได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว้าวคุ้มเลย แล้วก็สำหรับใครที่เติมเกินสองร้อยบาทแล้วไม่ได้เลยนะครับผมก็มีโอกาสลุ้นรับ หนึ่งหมื่น เพชรแบบฟรีๆเลยเรามาดูที่สุ่มรางวัลนะครับผมก็มีให้เล่นมากมายเลยนะครับผมเลือกเล่นกันได้เลยนะครับนี่นะผมมีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับ มีแบบรางวัลเยอะแยะเลยแล้วก็ถ้าผมมีแบบสุ่มเพชรด้วยนะครับผมแบบสุ่มเพชรธรรมดานะผมสำหรับใครที่อยากสุ่มนะนี่นะผมมีสุ่มแบบของแร่ด้วยนะครับผมแบบพวกหัวขาวหนวดหมวกเอฟอะไรแบบนี้ครับมีท่าปักธงด้วย แล้วก็ดีนะผมมีท่า เอ เค มังกรฟ้าชุดแรนะครับผมแล้วก็ชุดแลกนาล็อกแล้วก็แบบพวกเพชรอะไรตามไปนะครับและนี่นะผมก็มีให้สุ่มท่าแรด้วยนะครับผมมีท่า เอ เค มังกรฟ้ามีท่าเต้น แล้วก็มีอะไรมากมายเลยครับมีท่าบูย่าด้วยแล้วก็มีท่าปักธงนะครับผมมีท่าวิดพื้นโอ้โหและนี่นะผมผมก็เติมสองร้อยสิบบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ อ่าโอ้โหเรียกว่าได้แล้ว เอาผมอยากได้ท่า เอ็ม พี ว่ะเพราะผมยังไม่มีนะครับท่าอื่นผมมีหมดแล้วอ่ะอืม
เขาแบบ โอ้โห ไปไหนวะล่ะ
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยรอบแรกได้เลยเหรอเฮ้ยรอบสองเฮ้ย เฮ้ยทำไมได้ง่ายจังวะแล้วแล้วก็แอดไปแบบติดต่อที่แอดมินได้เลยนะครับผมเฮ้ยมันง่ายจังวะอะไรวะเนี่ยโอเคนะผมผมก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมสำหรับใครที่อยากไปสุ่มนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าจุ๊บจุ๊บ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับฮะ
มานี่
ไปไหน
ไป ไป มานี่มานี่
อ่ะไปไหนไปไหนอ่ะ มาทำอะไร
นอนนอน
อ่ะนอนแหละ ทำอะไรอ่ะ
ปาปาปา ปาปา
อะไรคือ แบบนี้เปล่า
เออเออ
โอ
เออเอ้อ
เป็นคนแบบนี้อ่ะ จะเอาปะล่ะถ้าจะเอาก็ต้องมาเอาที่ห้องนะแต่ว่า
จ้ะ จ้ะ
เบื่อเสียงจูนแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะอยากอยากได้ยินเสียงอื่นเหรอ
ใช่
ก็ก็มาทำให้ได้ยินดิ
อยากได้ยินตอนนี้
ก็ก็โทรมาดิ
ไม่เอาตอนนี้เลย
ไม่เอา
เอา
อยากอยากได้ยินตอนตอนไหนนะ
ตอนนี้เลย
ตอนนู้นอ๋อตอนนี้
ตอนนี้อะไรตอนรู้อะไร ตอนนี้
อะไรไม่รู้ ไม่รู้ไม่ชี้
โอ้โห แล้วไม่อยากหลอกให้อยากแล้วจากไปดิ
อ่ะแบบนี้เหรอ
ฮะเสียอะไร เอาไม่ได้ยินไม่ชัด
เสียงเสียงอะไรไม่รู้
เดี๋ยวอยากได้ยิน
เสียงอะไรไม่รู้
เดี๋ยวอยากได้ยิน
ไม่เอา
เอา
ไม่เอา
เอา
อ้าย
ได้แค่นี้หรอมีแรงแค่นี้หรอ
ห้าม ห้าม
มีแรงแค่นี้หรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไอเฉยๆเมื่อกี้ไอ
อ๋ออยากได้ยินอยากได้ยินเสียงไออีกยัง
ก็ก็ก็อยากได้ยินเสียงไอกุลเหมือนกันนะ
อะไรผู้ชายเขาไม่ไอกัน
ผู้ชายเขาไอ
ไม่ไอ ไออะไร I love you หรือเปล่า
I love you
นั่นไง นั่นไง
I wanna get you
อะอะไรนะโอ้โห
อ่ะ
เรื่องมันแบบนี้อะ ขอด้วย
ไปไปห้องเรา
เฮ้ยเฮ้ยมือเราทำอะไรอะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยดูดิ ดูมือดิ
รถติด เอออย่ายิงอ๋อ
เอาไม่อยากขึ้นรถ อยากขึ้นอย่างอื่น
ขึ้น ขึ้นขึ้นสิ
อ่ะ ขึ้นแล้ว อาจูน ค้างให้ฟังหน่อย
อ้าย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยมันยิงจากไหนอ่ะ
เฮ้ยข้างบน
เอ้า ชื่อเอ้ย เนี่ยมาเตะหื่นอ่ะจูนมาเตะหื่นอ่ะ
เอาขอโทษได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร ชอบแบบนี้แหละ เห็นไปไหนแล้ววะ ไม่มาแล้ว
ชูๆอืมว่ะ
เอ๊บตาย ให้กำลังใจช้า
ขอโทษ
เฮ้ยคนนี้น่ารัก แต่ไม่น่าเยอะเท่าจูน บี หา
ขอเย็ดขอเย็ดหน่อยได้ไหม
ขออะไรล่ะ
ขอเย็ด
เยอะเลยเหรอ อุบาท
ทำไมอ่ะ
เขาเก็บไว้พูดสองคนไงอย่าพูดตรงนี้เดี๋ยวคนอื่นได้ยิน
ไม่ได้ยิน ไป โทรหาได้ไหมอ่ะ
โทรแล้วทำอะไรอะ
ทำมันนั้นแหละ
อะไรไหน
อันนั้นน่ะ
อยากไอ้นี่จัง
อยากก็ทำสิ
อยากไอ้นี่อะ
อยากอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ ไอ้จูนอยากไหม
อยาก
อยากอะไร
อยากอันนั้นแหละ
อะไรอะไร
ไม่เก็ต
ฮะ
เนี่ย
โอ้ยตาย จูนทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
อืม
ตายชอบเหรอ
ชอบ
ชอบอะไร
ชอบเธอ
อะแล้วไม่ชอบอันนี้เหรอ
อือ
ไม่ชอบอันนี้เหรอ
ชอบ
ชอบอะไร
อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้อะไรอะไม่รู้อะ
น้องอ่ะ
น้องไหนไม่มีน้องมีแต่ มีแต่
ป่วยอะ
<laughs> โอ้จู ทำไมหื่นจังวะไปกินอะไรมาเนี่ย
ไม่อ่ะไม่ได้กินอะไร
เบื่อเสียงนี้อ่ะ
ก็โทรมาสิ
ฮะ
เบื่อก็โทรมาสิ
มาสิว่าคือมาสิคือว่าอะไรอะ
โทรมาสิ
อ๋อแบบนี้นี่เองแล้วโทรมาได้ทำอะไรบ้างอะ
ได้ทุกอย่างที่ที่เธอต้องการ
โอเคเดี๋ยวโทรไปเลย ออกแล้วเอาเกมแล้วออกเกมแล้วเอาเกม แข่งหมดแล้วเนี่ย
บอกให้โทรมาสิ
แล้วโทรไปทำอะไรได้บ้าง
จะทำทุกอย่างอ่ะ
แน่เหรอ
เออเร็วๆนะเดี๋ยวรอ
โอเคเดี๋ยวโทรไป
โอเค
สำหรับใครที่สนใจมาสคอตสวยๆแบบนี้นะครับผมพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับผมสามารถไปสั่งทำกันได้เลยนะครับผมวัยรุ่น เอฟ เอฟ นะครับก็แบบก็จะรอรอแบบพี่แบบนี้เลยนะครับผมอืมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ